เข้าใจไหม
มันก็เห็นดูว่า
อะไรอย่างนี้ลูกให้มันไปอย่างนี้แล้วหนูก็จับไว้
รูปอะไร
นี่จ้ะอันนี้สามารถอันนี้สามารถเขียนได้นะ
ตาเนี่ย
นี่หนูจับนี่ ไกลๆให้ไปไกลๆก่อนเนี่ยหนูจับนี่
อันนี้สามารถเขียนได้ค่ะ
เอาจับเนี่ย จับนี่
เราคือลอยไปไหน
สามารถเขียนได้
สวัสดีครับ เอฟซี เห็นไหมดึงมาแล้วดึงมา ดึงมาดึงมา มันมากนั่นน่ะ
เออ บ่ยานบ่ยานยังแจ็ค
เอา
อืม
แนว
อ๋อนี่เป็น
อะไรแต่มากรอบให้ เอฟ ซี ดูได้ลงมามาฝั่งนี้มาคุณกี่พันได้แต่มากรอบตรงนี้ไหมได้ไหม
มาให้ตรงนี้ว่า
มาโซนนี้ได้ไหมเอฟซีมาแล้วเนี่ย
พี่ พี่ พี่มาทางพี่ละ
มาให้ตรงมา
พี่
เออไป
พี่มาทางพี่พี่
หนูสวัสดี เอฟ ซี ด้วยลูกมา เอฟซี
อ่า
ด้วยค่ะทุจ้ายัง เอฟ ซี พ่อทุจ้ายังวันนี้ใครมาหา วันนี้ใครมาหาหนูคะ ใครมาหาหนูวันเนี้ย
พ่อ
พ่อเหรอ ซื้ออะไรมาฝากด้วยคะ
งั้นนี่จะมากรอบ
จะประกอบอะไรช่วย เอฟ ซี
กรอบเลย ถ้าประกอบอ่ะ มันเหมือนประกอบ
ประกอบอะไรคะ
หนาสิอือโอเค
ประกอบอันนี้
สวยไหมอ่ะ
เอาไปแล้วไปแล้ว
มาทำอะไรสุด
สวัสดีครับยายแอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ล
เดี๋ยวนะ
เอซี
เพื่อ
คือว่าสีมาต่อในเซ
เอาไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับไป
เอาดึงมา ว้าย
นี่นี่
ว้าย
อันนี้ต้องเอาอะไรใส่ก่อน
ก็ต่อเซน
อ๋อ
ก็ควรตรงเนี้ย
แม่
แกก็
ไม่แกะออก แกะแรงๆไหมพลอย พี่จะเอาไข่โคงไหม
ฉีกเป็นมากรุ่นเลย
อัน
ถามว่าอะไรอ่ะ
เอาอันไก่หมุนเลยมั้ง
คอยอัน
นายตัดได้อะไรคะ โอ้ย
แกะ
พี่เบนเอาเห็นแล้ว
นี่ไงตัดได้แล้ว
แต่พ่อกดแชร์ให้ เอฟ ซี ก่อนเด้อ สวัสดีครับพี่น้องมาหอดแล้วมาถึงยโสธรแล้ว ระวังเหยียบน้องลูก
รัก คนดี
ในป่านี่มีเปลี่ยนด้วยนะ
มันอาจจะได้สีตรงนี้
นี่ มุมมุมมุม
คืออะไรอ่ะ
ผู้ชายสีอย่างลูก มัดผมใหม่ไหมพ่อมัดผมให้ไหม
ใช่
นิดเดียวลูกนะเดี๋ยวพ่อจะทำนี่ให้พ่อ
มันจะเข้าคนเลย
ไม่มันหลุดออกมาดิพ่อจะทำเหมือนเดิมให้พี่เนียนเนาะเอาสูตรพี่เนียนนู่นเนาะ มันแล้วหนูไปฉีดยามาเหรอวันนี้บอก เอฟ ซี ที่ เอาไปแล้วโกกี้เป็ด กู
นี่ไงโตเกียวมาทางนี้นะอุ้ย
เอาวันนี้หนูไปฉีดวัคซีนหนูไม่ร้องไห้เลยเหรอ
ไม่หรอ
ป้าคือเก่งแท้ คือเก่งแท้แล้วโตเกียวร้องไห้ไหมครับ
พ่อทำแบบ ขนาด ตอนถอยตอนนั้นก็ร้องไห้
อันนี้มันทำยังไงถึงจะปิดนี่
ถอนฟันถอนใครคะจำได้ไหมล่ะ จำได้ไหมหนูถอนฟันกับใคร คุณหมอน่ะจำได้หรือเปล่า
ทำไมต่อทีเนี้ย
ผมต่อจากยังอยู่บ่นี่เจ๊
ทำยังไงต่อน้องพลอย
เอามานี่ปูมานี่เออหันมาทางนู้น
ก็ใส่ไปแล้วนี่
โอเค
มันมีอีกนะ
ป้าเจ๋วนอนกลางวันแล้วค่ะ
ใส่ถ่านไปแล้วนี่
ให้ป้าพักผ่อน น้องไฟเราไปปิดไปปิดเอาผ้าม่านตรงนี้ลูกมันมันเป็นแสงย้อนมาแบบนี้
นาริตาใส่ถ่านไปแล้วนะนี่
ได้ไหม
ไม่รู้มันกดยังไง
หนูว่าผมกับลูกไหม อ่าผมหนึ่ง
จะใส่ถ่านไปแล้วนะ ไม่รู้ทำไมกดวะ
มันครบบ้าง มันต้องเสียบอย่างบ้าง มันเป็นไฟส่องหน่อยหรือเปล่าวะ
แมน
เออแล้วดูดูเปิดไฟนี่ลูกเปิดไฟตรงนี้ค่ะคนสวย เออ
โตเกียว ปูปูไตเหรอโตเกียวปูไต
เออแจ้งแล้วแบบนี้ เบนเขาเครื่องอะไรบ้าง
ปูไต
บา ปาด เจ็บไปคิดจะไปเที่ยวใช่ปะ
นี่ใส่ตัวนี้นะ
เฮ้ยขอดู
คุณไม่ต้องเอามือเอามือลบนะลูก
อูอาอาอูอูอาอา
หนูเอาแปรงนี้ลบดูอย่างนี้นะนี่เห็นไหมเอานี้ลบก่อนนะหนูเอาแปรงนี้ลบ
โอ้ยมัดผมแล้วสวยจังเลยนี่ มัดผมแล้วสวยมากเลยนี่ข้างหลังนี่
อะไรตรงนี้
เนี่ยมัดผมแล้วเรียบร้อยเลยนี่ดูดีเลยนี่
ตรงนี้จ้ะ
ข้างหลังน่ะเหมือนนางงามเลย นางงามจักรยาน มันต้องใส่เหรียญเตี๋ยวจะเป็นไฟเตี๋ยว
ใส่ไปแล้วไม่ปิด นี่มันจะมีรูปอันนี้เห็นไหมจะมีรูปมันก็บอกว่ะ
ไม่เปิด
นี่มันหูปุ่มเปิดอยู่นี่ เปิดใจวะ
ซื้อปูมาฝากลูกมันขึ้นเนี่ยไปย่างต้นตาลไปน้ำหาของเลยในตัวเกียวเอ๊ะมันจะมักอย่างเนาะตัวเกียวเนาะก็ได้ซื้อปู ปูนาขาเก
ปูไตเหรอ
เอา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 
คนผู้ใจผู้เจ้า
วันนี้แต่ทำอะไรนี่ในแต่ระบายสีเหรอ
น้องโอ
อูอาอาอูอูอาอา
นี่
สวัสดีทุกคนนะคร
อยากัว่ายน้ำอยู่ไหน
บ หาไปน้ำอะไร
จะว่ายน้ำอยู่นี่ไง
หนึ่งหนึ่ง
มึงอยากไหว้เหรอ
หนึ่งน้ำอยู่
หนูไม่อยากดี
เดี๋ยวแดดแดดอ่อนก็ว่ายนะ
ไหว้ไหมล่ะวันนี้พ่อเอาไหมพาไหว้ไหม
ฮะ
ตอนเย็นๆนะลูกเนาะห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะลูกเนาะ
แม่งแม่งเลย
เอาว่ายน้ำไหมบอก เอฟ ซี ก่อนว่ายน้ำไหมครับวันนี้
เอาดูดูทำไมทำไมมันไม่ดูอ่ะ
ไม่รู้มันต้องกดตรงไหนอ่ะ
ไหนดูสิลูก มัน
สวยไหมคะถาม เอฟ ซี ที่หนูสวยไหมคะถามก่อน
อันนี้สีอะไร
สีม่วงค่ะ
โอ้ นั่นสี
ต่อถือข้างมาละครู
อันนี้สีอะไรคะ
สีแดง
อันนี้สีอะไรคะ
หรือว่าน้องพังหรอ
จังหวะ
น้องไฟเคยเล่นอะไรไหมลูกมันทำไงไม่เคยใช่ไหมเหมือนเราเคยมีไหมอันนี้ลูกเหมือนเราเคยมีครั้งหนึ่งอยู่ไหม
นี่
ใช่ไหมลูก มีอยู่ไหนของหนูมีอยู่ไหนพ่อเคยซื้อให้หนูอย่างนี้ไหม
บูบูจะ
ที่เป็นสีเหลืองอ่ะ
อุ้ยโตเกียวไหมหืออืมคัน
ที่เป็นเหลืองอ่ะ
อืม
แต่น่าจะเป็นหนูน่ารัก
คุณบางไอซีไปลูกนั่งนั่งไว้ดิมันจะดักงูนั่น มันจะดักงู
หวายเห็นแต่ด่าหรอ
งูแล้วน้องเอาน้องไฟเอากล้องไว้ตรงหนูแล้วหนูสลับที่นั่งเขาจะได้หันแบบนี้เออ เห็นไหม โอเค
แตก
<laughs> ระวังอีปีออกเด้อ
มานี่
เย็บกล้องมานี่เย็บกล้องมามองลูกบอลลูก
นี่ค่ะ มานี่มานี่
เออ
มานี่มานี่ มานี่มือมานี่
สรุปไม่เปิดไฟฉายบอกเหรอจริง
อันนี้ไงเราต้องใส่ตรงนี้
เยี่ยมมานะพ่อ
เปิดไฟฉายไม่ออกใช่ไหม
ไทยกล้องมาที่ไหนไทยตีไทย มันจ่อเลย
ล่าง
แป๊บนึงนะ
พอ โอเค เออ เขียวระบายสีป่ะสันเขียวระบายสีไหมปิดไหม เอาผ้าระบายสีไหม ระบายสีไหมคะ นี่ระบายสีดำสีเขียวนี่ เอฟ ซี ว่าไงบ้างเนาะ เขียวเบอร์นี่ รูปหัวใจกินรูปนี้ รูปหัวใจ หัวใจเล็กหัวใจใหญ่หัวใจเล็กนะเห็นไหมนะ เอาว่ารูปปูชี้ ปูอยู่ไหนปูน่ะนี่ปูขาปู ขาปู เห็นไหมขาปูวะ อันนี้อย่างนี้แล้วใส่มันเตี๋ย พอดีมือแรกมีอันคอนเสิร์ตยวนศรีสะเกษพี่น้อง คืนนี้คอนเสิร์ตที่ศรีสะเกษนะครับอำเภอพายุนะฮะ อำเภอพายุพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษหนูระบายอีกไหมลูกอันนี้เร็วๆมาระบายอีกเร็วๆระบายให้น้องดูเร็วๆค่ะ
นี่ ก็ไหน ไหน ไหนมันต้องกด
มันไม่มีไฟมันสรุปมันเป็นอะไรมันพังบ่
มันพังอ่ะ มันลบอ๋อ มันต้องเอาอันนี้ลบ จะได้ออก นี่นี่
มันลบได้หรอ
นี่ได้ มันต้องทำได้อ่ะ
อันนี้วางปากกาอย่างนี้ได้ไหมคะเป็นที่วางปากกาหรอเนี่ยโอ้ใช่ด้วย วางเป็นสีอย่างนี้หรอ
เอา
ซื้อว่าตลาดต้นตาล ในตาบาง เอฟ ซี ไหมน่ะ ในตาบาง เอฟ ซี ไหมน่ะ
พ่อมันมองหนู
เดี๋ยวไปล้างมือเดี๋ยวพ่อไปล้างทีเดียว เอามาให้น้องใกล้ๆหน่อย
ทำยังไงมันไม่ออกเนี่ยขอเก็บ
เอาเฮ็ดเอา
เอาสีฟูเหรอ เนี่ยพูดไหนอะ
ชมพู
ไม่ใช่ไม่เอาตรงนี้ก่อน
ไม่มี นี่เหรอ
สีชมพูกูไม่รู้
อ่ะใช่ใช่ เอา
แต่นี่ไงเอาไว้ตรงนี้
เอาหันหน้าทางนู้น โอ้ยเห็นแต่หลังเอฟซีก็ได้
เชื่อพูดอะไร
นี่ใช่ไหม เอาสีนี้ออกตรงแต่ตรงนี้
ให้เกียร์ระบายด้วยให้เกียร์ระบายด้วย
มันคืออะไรเนี่ย
เปิดประตูให้ช้างหน่อยแน่น่ะนะเพิ่นเขาว่าอะไรนะ เบสมันเปิดไฟอันนี้ใช่ไหมเออถ้าทายอันไล่ตังค์อะไรก็ได้ไปไล่มาอะไรอีกคลิปหนึ่งแม่เปิดไฟหมองนี่อัน
ที่เดียดนี่หนีไหม
เปิดเข้าไปว่าแม่นย่างเข้าไปช่องนั้นช่องมึงประมาณนั้น ไม่เป็นปุ่มก็ยังปุ่มแต่ ช้างหน่อยสบายดีบอ
สวัสดีครับบอส สวัสดีครับบอส จ้าเอ๋เออ
ตาตาวาดรูปไหม
เออนั่นแหละอีกอันนึงเออแม่ละบัดนี้
นี่ไงตายางลบ นายยางลบอ่ะ
แจ้งแล้ว
เฮ้ยประหยัดแล้วประหยัดแล้ว
นายตา โอ้ยนี่ไงยางลบลบ
ดูเอากล้องมานี่เห็นแต่
อ้าวก็คือหันด่าใส่เอฟซี
นะ เห็นแต่ดาก เอฟ ซี เห็นแต่ดากในตา
พี่วะ เอาละพี่นั่นล่ะ
อืม
พี่คือบ้านหนาเขากล่องลูก
หอดครับหอดเนี่ย
พี่เด่นอยู่พี่ก็เลยข้าน
ตานี่ไหม
ครับอะไรลูก
ตาตรงนี้ไหม
อืม
ตานี่ไงสีอะ
อยากจะจับน้องนะหรือเรียก
นี่ไง
เออ
ไปตรงที่สามเลย
เดี๋ยว
น้องอยากระบายด้วยหรือเปล่าลูก มีกระดาษ
พี่เกียร์ระบายได้ไหม เกียร์ระบายด้วย
พี่บอยมีกระดาษเลยนี่ช่างกับลูกเอากระดาษเปล่ามาให้น้องเกียว
พ่อพ่อหอมนั่งเหรอ
เอาที่ไหนเอาลูกที่ไหนอ่ะระบายดี
ก็ยังหูอยู่เนาะ มีวัคซีนให้เก่งอยู่จริง
ฉีดวัคซีนไม่ร้องเลยเหรอนาริตาเนี่ยโอ้ยเก่งใช่ปะ
อยากจะหมอ
มีไม่ลูกกระดาษเปล่าไหมคะ กระดาษมีไหมไม่มีอะไรหรอกระดาษสีก็ได้ที่มันเป็นข้างหลังเป็นแผ่นเปล่าๆ
ยังหนี
ห่อนค่ะห่อนแน่เอาสมัยนั้นมันจะใส่เกลือมาลูกเนี่ยมันก็เป็นขาวๆ
โอ้ แม่ใช้เกลือครับผม
โอ้เล่นมาได้มาบ่เนี่ย
ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะไม่ละลาย
อ๋อเพราะนายตามถามเลยพอดีก็เลยเออ
ก็ดีเลย
เรียนได้อยู่อ่ะ
บ่ได้ได้ใส่เกลือไป
เออเอามาเอาไปเลยลูก
ใส่ของเศร้าเลยเหรอ
เอาใส่ขาเสือบ่ค่ะ
เนี่ยต้องใส่ทุกครั้ง มันจะมีเครื่องมันจะห้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดแล้วใส่มัน
อุ้ยตาใช่แล้ว
ให้ตาเลี้ยงปูเหรอลูก ให้ตาเลี้ยงปูเอฟซีเหรอลูก
ไปดึงออก ดึงไปดึงไปดึงไป
เป็นเป็นไปเลย
ดึงไปมาเลย
มวยสี่สาม
ไปไปไป
มาดึงมานี่ดึงมาหาพ่อหน่อยเร็วปูหน่อย
เร็ว
เป็นตามสิ
เอาให้ เอฟ ซี ดูที่มีปูอะไรนี่มีปูชื่ออะไรนี่
เอ็มเร็ว ดึงไปดึงไป
อืมเอาดึงมาช่วย เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เห็นไหมนั่น
จ้าอีสวัสดีจ้าคนสวย
โอ้ยถือถือขาน้อง
เปิดข้าวหมด
ปูลอยด้วย
ร้านหรือหนัง
เดี๋ยวเป็นหนุ่มแล้ว เกียวเกียวเป็นหนุ่มแล้ว เกียวเกียวนั่งเป็นแล้ว เบิ้งระบายไหมระบายเห็นนี้ไหม พ่อเปิดให้เปิดฟ้าให้ น่าเห็นปะเอาใช้ระบายแล้ว เขียนใช่นี่เขียนนี่ เขียนนี่ หัวใจหัวใจ ในตาเป็นสาวแล้ว เบาปิ่น บัตรใครล่ะนี่ มาหวานอันมาหวานอันมาหวานบางบางชั่วโมงกว่านี่แหละพี่น้องมาจากขอนแก่น ในตาร้องเพลงเมียเช่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยเร็ว เอฟ ซี อยากฟังเพลงเมียเช่านะ โอ้พี่ชายหนุ่มจีไอเร็ว หนูร้องเป็นอยู่ไม่ใช่หรอ พ่อไม่ได้ฟังหนูร้องสักทีเลยอ่ะ ให้ฟังได้ไหมอ่ะ ได้ปะ ร้องท่อนหนึ่งได้ไหม ได้ไหมคะ โอ้ย เออโตเกียวเสื้อสีเดียวกับพ่อเลยวันนี้นี่มันนัดกันมาเลย นี่เขียนแต่นี่เขียนแต่นี่เป็นห้อยวันนี้นี่ โอ้ยถือตายของเลยลูกเดี๋ยวเราปิดฝาก่อน
เนี่ยแต่ฉันมะม่วงมา มะม่วงเปรี้ยวอ่ะ มองว่านี่ลูกแกตอนอยู่นี่ เรียกมาโอ้ยม่วงน้องเลยหมดเลย หมดเลย เด้อเขาจะเด้ออยู่
สไลเดอร์อยู่ในห้องนู้นแล้วลูก ไปไหมล่ะ ให้เปิดแอร์ก่อนไปมันร้อนเปิดแอร์ก่อน
ขอให้นาทีเท่านั้นบอก
แมน เข้าฝั่งนี้ได้หรอแต่ว่าแต่ว่าต้องเปิดประตูฝั่งก่อน ไปเปิดที่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าฝั่งนี้ได้ลูก ถ้าเปิดแอร์ก่อนมันร้อนห้องกระจกมันเป็นลมเด้
เออเปิดก้อนแล้วเข้าไป
เอาค้างกันนั่น
โอ้หอมท้องอีก
แมน ต้องเปิดแอร์ห้านาทีก่อนถึงจะเข้านั่นแหละ ตีน้อยกี่เดือนแล้วนั่งได้แล้วลูกสั่น ตีน้อยจะปีแล้วนี่จะหน่อยนี่ จะค่อยจะจะปีหนึ่งแล้วจะเข้าปีหนึ่งแล้วตีน้อยน่ะ ตีเกียวน่ะ ตีเกียวจะปีหนึ่งแล้วนี่ ตีเกี่ยว เอาเอาปูน้องไหนลูกปูน้องอยู่ไหนบ้างเนี่ย เอาปูมาให้แน่ ปูมาให้เกี่ยวหน่อย ปูยิ้มแย้มนี่
ปูปูปู ปูอยู่นั่นลูกปูปู
กำลังเบิ่งกำลังสับสนว่าเราอยู่ไหนเนี่ยผมอยู่ไหนเนี่ย ผมงงเนี่ย
มันเปิดไว้อยู่แล้วอ่ะ
ผมบ่ลึ่ง ฮะ
สงสัยลืมล็อกมั้งเพราะว่ามันเปิดไปอยู่แล้ว
ประตูมันบ่
เนียนบริ
แต่ว่าแอร์ไม่ได้เปิดมา เออ นึกว่าแอร์เปิดอยู่เดียว โอ้ย เบบีเบบีถ่ายรูปแบบพร้อมเลยมาอ่ะหนึ่งจังจ้ำพี่เบนถ่ายรูปหนึ่งรูป
พ่อ
หนึ่งจังจ้ำ
หนูอยากเล่นสไลเดอร์
เปิดแอร์ก็ยังมันร้อนมากเลยอ่ะ
เปิด มันร้อนลูก
เปิดดี
หนูจะเป็นลมหนูจะเป็นลม เอิญเอิญเกี่ยวนะ
แก้วแก้วปูปูอีกอี ปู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  จะมันคือปูขับปูเยอะ
เดี๋ยวนี่มันจะน่าจะเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวพอดี น้ำเดี๋ยว
เราก็ยาน้ำหาย
เออ
เราจะนคร
ลึงสะกอน ลึงสะกอน
เราไปเล่นสไลเดอร์เนาะ
เต็มอู
เย็นแล้วมั้งดูไหม
สไลเดอร์อยู่ตรงนี้
ไปเล่นสไลเดอร์ป่ะ
ไปเล่น
อาปูไต่ขาก็เกี่ยวแล้วอาปูไต่ขาก็เกี่ยวแล้วอาปูไต่ขาก็เกี่ยวแล้วอาไต่ท้องแล้ว อาไต่ท้องละ อาไต่ท้องละ เบิ่งขา เห็นขาปูไหม เห็นขาปูบ่